สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ ห้าศูนย์สองนะครับห้าร้อยสองนะครับ มีพระสะสมพระเก็บแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับมีมวลสารนะครับนะครับ เม็ดขาวเม็ดน้ำเงินเม็ดแดงนะครับ เนื้อออกคล้ายๆผงน้ำมันครับ แรกนะครับ อันที่สองครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ มีมวลสารเป็นเม็ดเป็นก้อนครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จหลวงพ่อลิ้วนะครับนี่ครับ สมเด็จหลวงพ่อลิ้ววัดตลาดเกลียบนะครับเนี่ยครับ บางปะอินนะครับสมเด็จหลวงพ่อลิ้วหลังรูปถ่ายนะครับ สมเด็จหลวงพ่อลิ้วนะครับหมายเลขสามนะครับหมายเลขสี่เป็น พระกิ่งเปียกทองนะครับ นี่ครับพระกิ่งเปียกทองนะครับ มีอย่างละสองสามองค์ก็ได้มาครับนี่ครับ นี่เป็นชินราชนะครับ ชินราชครับเป็นพิมพ์แต่งนะครับ ต่อโค้ดแล้วก็ เปียกทองครับ หมายเลขหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับสองสี่แปดสองนะครับ สภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพสองสี่แปดสองนะครับ นะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ใช้มาแต่ว่ายังคมชัดนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่หงนะครับ เหรียญเจริญพรหลวงปู่หงหลังเป็นพระพิฆเนศนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ปีห้าสามนะครับ เหรียญเจริญพรหลวงปู่หงปีห้าสามนะครับ ลมดำนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหนังเสือ เป็นหนังเสือแล้วก็มีจานครับนี่ครับเลี่ยมใช้มานะครับ เป็นหนังเสือนะครับ แล้วก็จานนะครับมีจานนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระ กริ่งเชียงแสนนะครับ นี่ครับเป็นปั๊มนะครับพระกิ่งเชียงแสนด้านหลังมีเลขหนึ่งนะครับ กิ่งเชียงแสนนะครับนี่ครับ รอยปั๊มแล้วก็มีรอยแต่งตะไบนะครับ เขย่ามีเสียงนะครับมีเสียงดังนะครับมีอายุนะครับ หมายเลขสิบครับเป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงเนื้อชินนะครับนี่ครับเริ่มระเบิดนะครับพระร่วงเนื้อชินเก่าครับ เนื้อเริ่มระเบิดนะครับ ด้านหลังเป็นรางปืนนะครับเลี่ยมแบบ โบราณนะครับ เลี่ยมใช้มานะครับแบบโบราณนะครับนะครับ พระเริ่มระเบิดแล้วนะครับเริ่มลานนะครับมีรอยลานนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อชูนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อชูวัดนาคปกนะครับกทมนะครับนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อชูวัดนาคปกนะครับ ดูโลหะนะครับ มีรอยพรุนมีรอย ความเก่าครับเนี่ยครับ ด้านข้างมีรอยใครประกบนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อชูวัดนาคปลกนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อสุขนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงเขาก็เอาผงนะครับเอาผงมา ผงมาปิดไว้นะครับนะครับ พอกผงนะครับเนี่ยพอกผงแล้วก็ทำเป็นห่วงคล้องนะครับ ข้างในเป็นทองแดงนะครับเนี่ยครับ ก็เอาผงมามามาพอกนะครับ ทำเป็นห่วงนะครับคล้องนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็น เหล็กไหลนะครับวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ รูปหล่อเหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์ครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาองค์เล็กๆนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ เป็นทองแดงนะครับ เก่านะครับโลหะเก่านะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาน่าจะกระไหลทองมานะครับ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาสองสี่หกเก้านะครับ มันจะเป็นกระไหลทองนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นพระเนื้อว่านนะครับ เป็นพระเนื้อว่านหลวงพ่อไกลนะครับนั่งหัวเสือนะครับเนี่ยเป็นพระเนื้อว่านนะครับหลวงพ่อไกลวัดลำพญานะครับพระภาคใต้นะครับปีศูนย์ห้านะพศลึกนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับหลวงพ่อไกลวัดลำพญานะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนี่ยครับพระปิดตาเก่าๆนะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ไม่ทราบที่มันนะเก่านะครับ เนื้อผงออกแดงๆนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณนะครับนี่ครับเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับมีรอยตัดช่อนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับเนี่ยครับ น่าจะเป็นสายใต้นะครับแกะออกมาจากในเลี่ยมนะครับ รอยน้ำรอย ความชื้นนะครับเข้าไปนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบเก้าก็เป็นพระปิดตาครับนี่น่าจะเป็นเนื้อดินเผาครับ ปิดตาเก่านะครับเนื้อดินนะครับน่าจะเป็นดินเผานะครับนี่ครับ มีอายุนะครับ ดินเผาละลานหน่อยนะครับยังไม่ได้ยังไม่แตกนะครับละลานเฉยๆนะครับ ยี่สิบเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ย ปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับปิดแปะปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วเก่าๆนะครับดำๆนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยสองสี่หกเก้านะครับ หกเจ็ดหกเก้าครับเป็นเหรียญห่วงหูเชื่อมนะครับนี่ครับ คม ตึงนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นพระธาตุกระดานนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับนี่ครับ พระธาตุกระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นเครื่องรางนะครับเป็นปลานะครับนี่ครับ ปลาไม้นะครับเป็นไม้นะครับเนี่ยแล้วก็ มีจานนะครับ เก่านะครับ เป็นปลาไม้แกะเก่ามีห่วงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เลื่อมใช้มานะครับเก่านะมีอายุนะครับเนี่ยครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญส่งน้ำนะครับสภาพใช้นะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ เหรียญส่งน้ำนะครับสภาพใช้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญสภาพใช้นะครับแต่ยังคมนะครับนี่ครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหันข้างนะครับ หลวงพ่อแดงหันข้างนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเหรียญหันข้างปีหนึ่งหกนะครับ ภาพยังสวยนะครับ ยี่หกนะครับเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับ สภาพใช้นะครับ นี่เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับสภาพใช้นะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับนั่นจะเป็นพระกุนะครับเนี่ยครับ เรียกมาอย่างเงี้ยครับเป็นเรียกเป็นพระกุนะครับเนี่ยครับมีกรวด มีหินมี นะครับเป็นก้อนๆเล็กๆนะครับ ยี่สิบแปดครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโอดนะครับ หลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังใบหูนะครับมีเส้นครับ เส้นวิ่งนะครับเนี่ยครับ หลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มแล้วก็ต่อโค้ดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเสน่ห์วัดสว่างอารมณ์นะครับนี่ครับเล่มเก่านะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเสน่ห์นะครับวัดสว่างอารมณ์รุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเสน่ห์นะครับ วัดสว่างอารมณ์นะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเสน่ห์รุ่นแรกนะครับเลี่ยมแบบเลี่ยมโบราณเลี่ยมเก่ามานะครับ พระข้างในยังสวยนะครับหลวงพ่อเสน่ห์นะครับ วัดสว่างอารมณ์รุ่นแรกนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับเป็น พระนาคปกนะครับ ปีหนึ่งสามนะครับเจ้าคุณนอนะครับนี่ครับ เจ้าคุณนอปลุกเสกนะครับปีสิบสามนะครับพศลึกนะครับ นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ ออกผงน้ำมันนะครับนี่ครับ ความเก่านะครับ พระเก่านะครับหิ้งเลยนะครับ เจ้าคุณนอนะครับปลุกเสกนะครับปีหนึ่งสามนะครับ สนใจนะครับช่องทางติดต่อนะครับคนค้นพระนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือ ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ